ปลายทางชุมทางแก่งคอยนำขบวน
สวัสดีครับพบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย
รถเทียบชานชาลาจากอันตรายด้วยครับ
รถชานเมืองสามสี่หนึ่งกรุงเทพแก่งคอย เข้าชานชาลาที่สามครับ พร้อมรับผู้โดยสารที่สถานีเดินทางต่อไป อันนี้เป็นชานเมืองแต่ก็มีผู้โดยสารใช้เยอะนะชานเมืองเนี่ย แล้วคนก็ใช้ดีด้วย เพราะว่าจะมีเรื่อยๆกรุงเทพแก่งคอยกรุงเทพลพบุรีสุพรรณบุรีหนองปลาดุก
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อ
แล้วก็ บ้านภาชีนะฮะทางชานเมืองทางนี้ก็ถือว่า
รถจอดเทียบชานชาลาชานที่สามขณะนี้เป็นขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามสี่หนึ่ง
ทำเวลา วิ่งเร็วด้วยนิ่มดีผมเคยนั่ง
เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางชุมทางแก่งคอยมีตั๋วใช้ในการโดยสารและนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถครับ
ตอนนี้ผู้โดยสารก็กำลังขึ้นรถกัน
รถคันนี้ออกจากสถานีชุมทางบางซื่อและจอดรับส่งผู้โดยสารที่กรมรถไฟกมสิบเอ็ดสถานีบางเขนเป็นสถานีต่อไปครับเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารกรุณางดใช้บันไดข้อต่อเป็นที่พักในการโดยสารพลาดพลั้งมาอาจได้รับอันตรายได้และขอความร่วมมือผู้โดยสารสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาทั้งในเขตสถานีและบนขบวนรถขอบคุณครับ
ฟังเสียงประกาศเจ้าหน้าที่นะฮะฟังเอาไว้
ผู้โดยสารยืนชิดติดขอบชานชาลาชานที่สี่เลยนะครับ
นี่ก็เป็นขบวนชานเมืองกรุงเทพแก่งคอย สามสี่หนึ่ง ตอนก่อนก่อนขบวนจะออกนะฮะก็จะมีขบวนรถเปล่าวิ่งผ่านที่ชานชาลาที่สี่ด้วย โดยฮิตาชินะเป็นผู้ขับเคลื่อน เสียงระฆังลั่นเรามาฟังเสียงหวีดกัน จะหวีดแบบห่อเหี่ยวหรือจะหวีดแบบลั่นๆ โอ้โห พอดีพอดีงามฮะไม่ลั่นมากไม่ห่อเหี่ยว รถพร้อมเคลื่อนตัวแล้วครับ ในขณะที่รถชานเมืองแก่งกรุงเทพแก่งคอยกำลังออกนะฮะ
ยืนชิดติดขอบชานชาลาชาน ระมัดระวังอันตรายจากรถด้วยนะครับชานชาลาที่สี่รถสาม
รถ เปล่าโดยฮิตาชินั้นก็กำลังเข้ามา โอ้โห นี่นี่นี่ฟังเสียงหวีดลั่นๆอย่างนี้นะฮะ มาแล้วคันนี้ อาสตอมสี่สี่ศูนย์สองครับโอ้โหควัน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  วิ่งสวนกันกับฮิตาชิครับโอ้โหสวนกันแล้วว้าว กรุงเทพแก่งคอยครับ โอ้ยฮิตาชิเปิดลั่นเลย เป็นรถ CNR นะครับรถนอนรถพิเศษ ขบวนนี้น่าจะเป็นรถ หนองคายนะฮะ อีสาน มันคากรุงเทพหนองคาย ฮิตาชิเป็นผู้ทำขบวนเข้าไป ทั้งหมดแปดตู้นะครับสำหรับรถขบวนนี้ ตู้สุดท้าย เปิดหวีดใส่กัน สนุกสนานนะคลิปนี้ แล้วก็วิ่งผ่านไปนะครับ ชานชาลาที่สี่ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยรายงานคลิปนี้ จากสถานีบางซื่อ สวัสดีครับ